แล้วกินอะไร
กินข้าวเย็นนี่กินข้าวหรือยัง
ลินกินแล้วค่ะพี่เร็ว เร็วทำพะโล้ให้ลินลินกินหน่อย
น้ำปังกินด้วยนะพี่ริว
แล้วอยากกินพะโล้อะไรกันล่ะ
พะโล้หมูลินชอบกินหมู
หมูสามชั้นไปเปื่อยนะพี่
หมูชั้น
Okay.
ริว
โอ้โห จะกินหมูสามชั้นเลยเหรอ มันอ้วนนะนะตัง
อ้วนไม่กลัวหรอกกลัวไม่ได้กิน
ใช่พี่เร็วก็อยากกิน นี่พี่เร็ว
ก่อนก่อนก่อน
แล้วแล้วแล้ว ลิน ลินก็อยากกิน
ได้ได้แต่พี่ขอกินข้าวก่อน
ลินจะได้กินไก่พะโล้แล้ว
ไก่
พี่ก็ได้กินด้วยเอาอร่อยอร่อยเลยนะพี่ริวไข่เยอะๆแล้วตังชอบ
ได้เลย เราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำไข่พะโล้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเชฟดิวนะคะมาช่องริวเซอร์วันนี้จะเสนอพะโล้หมู โบราณเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกพะโล้นะคะพะโล้ก็ต้องมีไข่ ไข่จะใช้กี่ฟองก็ได้นะคะไข่ต้มนะคะ ริวใช้เป็น หมูสามชั้นกับเต้าหู้เหลืองก้อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือเครื่องผงมะพะโล้อันดับต่อไปนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกให้ละเอียดนะคะ ต่อไปเครื่องปรุงรสนะคะมี เกลือกับน้ำตาลปี๊บ ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานเพื่อเพิ่มสีสันให้พะโล้ของเรา เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับอันดับแรกเปิดแก๊สตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะเพื่อผัดกระเทียมพริกไทยของเรา นำหมูสามชั้นลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้สุกเลยนะครับ หมูสุกใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่ตามจำนวนที่ต้องการนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยเลยนะครับ ต้มหมูกระเทียมพริกไทยไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเปื่อย แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกัน ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ในขณะที่ต้มหมูสีสันจะได้สวยๆ หมูของเราเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเคี่ยวแล้วนะคะ กลิ่นจะได้หอมๆ อย่าเพิ่งใส่เต้าหู้เหลืองก้อนของเราลงไปเลยนะคะ ไม่งั้นเต้าหู้เหลืองก้อนของเรามันจะเละ เดี๋ยวค่อยใส่ท้ายๆนะคะ ตอนนี้พะโล้ของเราหอมมากเลยครับ ใส่ไข่ลงไปเคี่ยวเลยนะครับ โอ้ โห ต้มไปประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน นี้หมูของเราก็เปิดได้ที่แล้วนะคะพะโล้ของเราก็สวยแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกัน ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วใส่เต้าหู้เหลืองลงไป ใส่เต้าหู้เหลืองลงไปนะครับ แล้วต้มไปสักพักปิดแก๊สยกเสิร์ฟได้เลยนะครับ สุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊สยกเสิร์ฟกัน เสร็จแล้วนะคะพะโล้ของริวทานกับข้าวร้อนๆน่ะอร่อยมากเลยนะคะทำง่ายๆเลยนะคะ ถ้าชอบพะโล้ของริวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้อกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ริวด้วยนะครับ